สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับ อยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะครับ นี่ฮะประตูทางออกนะครับ ประตูทางออก เดี๋ยวจะมาดู เหลี่ยมถอยออกกันนะพี่ยอดเดี๋ยวลงของอยู่นะ ประตูทางออกประมาณนี้นะ แล้วก็ ตรงทางข้างหน้าก็ประมาณนี้นะ ก็แคบอยู่นะครับ แต่ว่ามีคนดูท้ายให้ก็ไม่น่ากลัวอะไร ถ้าชอบไลค์ใช่แชร์นะครับ ถ้าอยากรู้ภาษาเขมรถ้าใครยังไม่กด Subscribe ก็ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะมีสอนภาษาเขมรท้ายคลิปนะฮะ ภาษาเขมรภาษาอีสานใต้นะครับ
ตอบแทนข่อยแน่นาบ่คือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตบดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย
โอ้รอบเดียว รอบเดียวเลย <laughs> พี่ยอด นี่นอนจริงๆ เราดูตอนเราถอย <laughs> พี่ยอดรอบเดียวเลย สุดยอดจริง ขึ้นเกียร์หนึ่งพิเศษนะครับ ตู้มันหนัก 20 กว่าตัน ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ใครสนใจหรือสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ได้ ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ๆ ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอชมคลิป ใหม่ๆด้วยนะครับ สุริยาพาบรรทุกวันนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อยากรู้ภาษาเขมรกด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้บางคลิปก็จะสอนภาษาเขมรด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ ยังไม่ได้สอนขอลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ระวังรถลูกแอบซ้ายมา การนะ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย